วัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ทักทายยามเช้านะคะ ที่นี่ สุรินทร์สวัสดีปีใหม่วันที่สามแล้วนะคะ วาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะ ปีมังกร อ่าวันนี้วันที่สาม พามาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ เวลาโดยประมาณเอ่อ ตีห้านะคะตีห้าตีห้าสามสิบ ตีห้าสามสิบกว่านะคะ น่าจะตีห้า ยังไม่ถึงสี่สิบนาทีนะคะ สามสิบกว่านาที ที่นี่สุรินทร์นะคะ สุรินทร์ยามเช้าเราพามานะคะ ก็พามาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประจำจังหวัดสุรินทร์อีกจุดหนึ่ง ก็คือนะคะพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางหรือเชียงปุ่ม วันนี้ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขออนุญาตนะคะ นำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านผู้ชมทุกๆท่านมาชมนะคะ ยามเช้าที่สุรินทร์ตรงที่ตรงเป็นไฟนั้นก็คืออนุสรณ์ช้างนะคะ แล้วก็ศาลประกำเมืองนะ ศาลประกำเมืองอนุสรณ์ช้าง แล้วก็จะมีต้นดอกลีลาวดีสีขาวเนี่ยค่ะ อยู่ตรงแสงไฟตรงนั้น อ่าอันนี้คือ เส้นทางไปอำเภอปราสาทนะคะ สุรินทร์ช่องโจมปราสาทนี่ มา ยามเช้านะคะ มาถ่ายรูป <laughs> มาถ่ายรูปแล้วก็มาขอพรพ่อเมืองของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ขึ้นไป ด้านบนนะคะ ในช่วงปีใหม่ก็จะมีนะคะ ลูกหลานชาวสุรินทร์มาไหว้นะคะ มาสักการะบูชานะคะพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางเยอะเลยนะคะ เมื่อวันก่อนสองสามวันก่อนเราขับรถผ่านเห็นมีพ่อแม่พี่น้องที่อาจจะมาจากต่างจังหวัดหรือมาจากการทำงานจะเดินทางกลับ ไปสู่ ไปกรุงเทพหรือไปที่ทำงานนะคะ กลับ ไป ประกอบนะคะ ภารกิจต่างๆก็เห็นมาพากันมาไหว้นะคะ มาไหว้มาบูชานะคะพญาสุรินทร์ภักดีกันเยอะเลย เดี๋ยวจะพานะคะ จะพาบูชา ตรงนั้นก็จะเป็นฉัตร ฉัตรเก้าชั้นนะคะ ตรงนี้ ฉัตรเก้าชั้นสีทองนะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีช้างบริวารนะ ด้านข้างด้วย ฉัตรสีทองอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะคะ นี่นะคะ เป็นฉัตร ก็จะเป็นช้างทองช้างเงินนะคะ ตรงนี้เป็นช้างทอง ฝั่งนี้ก็ เป็นช้างเงิน นี่ค่ะ ช้างทองช้างเงินเป็นบริวารอยู่ด้านข้าง อ่าก็ ช่วงเช้านี้นะคะในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะวันที่สามของปี เรามาบูชานะคะพญาสุรินทร์ภักดีด้วยกันนะคะ อ่านะโมตัสสะสามจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้ดวงวิญญาณในสวงสวรรค์ พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางปุ่มจงมาประสาทประสิทธิ์ พระพรชัยให้บริวารข้าพเจ้าและลูกหลานทุกๆคนจงมีแต่ความสุขความเจริญมีโชคมีลาภมีความสำเร็จปราศจากทุกภัยทุก โทษโรคภัยอันตรายใดๆทั้งปวงด้วยเทอญขอให้นะคะพ่อเมืองหลักเมืองเชียงภูมิดูแลคุ้มครองพวกเรานะคะปกป้องคุ้มครองลูกหลานมาขอพรในวันนี้นะคะขอให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆคนทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปโชคดีมีชัยปราศจากทุกโทษโรคภัยพยันอันตรายทั้งปวงสวัสดีปีใหม่นะคะวันที่สามแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิป นะคะอธิษฐานและขอพรนะคะพญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางจังหวัดสุรินทร์ด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย